สำหรับวันนี้นะคะ หน่อยก็จะมาเปลี่ยนจากนมนะคะ มาเป็นชาไทยค่ะ มีความหอมของชาค่ะ แล้วก็เป็นโอริโออ่ะเคี้ยวกรุบๆ ไม่ต้องเด็กๆหรอกผู้ใหญ่ก็ชอบ สวัสดีค่ะ หน่อย Oriental Coffee นะคะสำหรับวันนี้นะคะ หน่อยก็มีเมนูมาแนะนำอีกแล้วนะคะ นั่นก็คือชาไทยโอริโอปั่นค่ะ ส่วนใหญ่แล้วนะคะ เราก็จะทำเป็นนมสดโอริโอปั่นเนาะสำหรับวันนี้นะคะ หน่อยก็จะมาเปลี่ยนจากนมนะคะ มาเป็นชาไทยค่ะ โอเคค่ะ หน่อยก็จะมาแชร์เป็นแก้ว 16 ออนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันเลยดีกว่าค่ะ ว่ามีอะไรต้องบอกเลยนะคะว่าง่ายมากๆเลยค่ะ โอเคค่ะ
Okay.
วัตถุดิบวันนี้นะคะ เราก็จะมีตัวโอริโอนะคะ โอริโอปกติเลยนะคะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นชาไทยค่ะ ชาไทยของ Oriental Coffee นะคะ เราก็จะทำเป็นเบสน้ำชาทิ้งไว้อยู่แล้วค่ะ แบบนี้เลย เดี๋ยวหน่อยจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะสำหรับใครที่อยากจะทำชาไทยแบบนี้ทิ้งไว้เนาะ โอเคค่ะ ต่อไปก็จะเป็นส่วนนมผสมค่ะ นมผสมนมข้นหวานกับนมข้นจืดนะคะ ก็จะแปะลิงก์ไว้ให้ตามเคยค่ะ โอเคค่ะ เราไปทำกันเลยดีกว่าค่ะ เดี๋ยวหน่อยจะเทน้ำชามาก่อนค่ะ เราจะใช้น้ำชาอยู่ที่ 4 ออนค่ะ นี่เลย 4 ออนนะคะ เลยได้นิดหน่อยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบชาเข้มๆก็เอา 5 ออนเลยก็ได้นะคะ โอเคค่ะ แล้วก็ใส่นมผสมค่ะ สำหรับนมผสมนะคะ ปกติแล้วเราจะใส่อยู่ที่ 1.5 ออนเนาะ แต่วันนี้เราเอามาปั่นด้วย เราก็จะใช้อยู่ที่ 2.5 ออนค่ะ ครั้งแรกนะคะ เทครั้งแรกก่อนนะคะ ที่ 1.5 ออนนะคะ โอเคค่ะ ครั้งที่ 2 อีก 1 ออนค่ะ รวมกันแล้วก็จะเป็น 2.5 นะคะ ง่ายมากๆเลย เราได้น้ำชาไทยเพื่อที่จะนำมาปั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเคค่ะ เราก็เทใส่โถปั่นได้เลย น้ำแข็งค่ะ 1 แก้วกับอีกนิดนึงนะคะ เพราะว่าตัวนี้นะคะ เวลาปั่นไปปุ๊บ มันจะลดลงมานะ อีกนิดนึงเนาะ โอเคค่ะ ถ้าเกิดว่าที่ร้านนะคะ ใครใช้มีผงปั่นนะคะ เราก็จะใส่ผงปั่นไปด้วยนะคะ แต่เดี๋ยววันนี้หน่อยจะใส่ผงปั่นไปด้วยค่ะ ผงปั่นที่เราใช้นะคะ ก็จะเป็นของดาวินชีค่ะ ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะ ตัวผงปั่นก็จะช่วยในการยึดจับเกาะนะคะ เพื่อไม่ให้น้ำแข็งกับน้ำแยกชั้นกันค่ะ โอเคค่ะ เราก็มาปั่นกันเลยดีกว่าค่ะ ได้ปั่นมาสักนิดนึงแล้วเนาะเราก็จะใส่ตัวโอริโอ้นะคะเข้าไปค่ะ3ชิ้นเลย ใครชอบเยอะก็ใส่เยอะได้นะคะแต่สำหรับหน่อยแล้ว3ชิ้นก็พอแล้วนะคะ นี่ โอเคค่ะเราก็ไปปั่นกันเลยนะคะ หน่อยจะปั่นไม่เยอะนะคะเดี๋ยวตัวโอริโอ้นะคะก็จะแหลกไป นะคะ เราจะปั่นแบบพอประมาณนะคะให้ได้ประมาณนี้เลย มันก็จะมีความเป็นเนื้อโอริโอ้นะคะให้ได้เคี้ยวแบบกรุบกริบกรุบกริบด้วย เรียบร้อยแล้วค่ะชาไทยโอริโอ้ปั่นของเรานะคะน่าทานมากๆเลยค่ะ หน่อยเพิ่มสีสันไปอีกนิดนึงนะคะก็ แปะตัวโอริโอ้นะคะด้านบนเลยปึ๊บ เรียบร้อยแล้วค่ะชาไทยโอริโอ้ปั่นนะคะ รสชาติจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชิมกันเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราก็มาชิมกันเลยดีกว่านะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะ มีความหอมของชาค่ะแล้วก็ได้ความแบบเป็นโอริโอ้อ่ะเคี้ยวกรุบๆด้วยนะคะ อร่อยอ่ะ รสชาติหวานกำลังดีนะคะเหมาะสำหรับถ้าเกิดว่าเด็กๆหรือว่ามีลูกมีหลานอยู่กับบ้านนะคะก็ทำให้ลูกให้หลานทานได้เลยนะเมนูนี้ อุ้ยแต่ก็อร่อยนะไม่ต้องเด็กๆหรอกผู้ใหญ่ก็ชอบ อร่อยค่ะโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะเมนูชาไทยโอริโอปั่นค่ะถ้าเกิดว่าใครชอบหรือไม่ชอบนะคะก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้หน่อยขอลากันไปก่อนค่ะยังไงก็ฝากกดถูกใจกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Oriental Coffee ค่ะสำหรับวันนี้นะคะหน่อยก็ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ